ป๊อกป๊อกจริงเหรอ
ป๊อกป๊อกมาให้คุณจ๊ะจริงค่ะ
อันนี้โอ้โหอันนี้ต้องไปเที่ยวมาแน่ๆอันนี้พอเข้าใจแต่อันนี้
โอ้โหทำอะไรคะเนี่ย
จะบอกว่าของขวัญปีใหม่ค่ะ เมื่อคืนกลับมาจากคอนเสิร์ตไปเล่นงานที่ ราชบุรีมากลับมาปุ๊บตกใจ เห็นถุงนี้ใครซื้อมาให้ฉัน <laughs> นี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเป็นคนซื้อมาให้จ๊ะ และทุกคนจะเซอร์ไพรส์ ดูนะมีการ์ดไว้ให้ ขอขอบคุณคุณจ๊ะสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะ รวยแล้วรวยอีกมีงานทุกวัน มีรักที่ดี โชคดีเป็นของคุณจ๊ะเสมอ จากลุงกับป้าขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพ่อกับแม่ที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่จ๊ะชอบลงคลิปบ่อยๆอ่ะขอบคุณนะคะ จริงๆอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องได้อะไรที่มันขนาดเนี้ยนะคะ เพราะว่ามันคือความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันมาตลอดแค่นั้นเองนะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่นะพ่อกับแม่นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆงานดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูกลับอ่างทองแล้วเดี๋ยวซื้อของมาฝากสวัสดีปีใหม่เหมือนกันนะคะ
ล่าอันนี้อะไรเนี่ย
ของขวัญค่ะ
ใครเอามาให้
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะป๊อกป๊อกมาให้คุณจ๊ะจริงค่ะ
ป๊อกป๊อกจริงเหรอ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้ปลาหมึกเอ่ยใดๆเอ่ยกะปิเอ่ยอันนี้
ประมาณ อาจจะมี
โอ้โหอันนี้ต้องไปเที่ยวมาแน่ๆอันนี้พอเข้าใจแต่อันนี้ เธอมีการ์ดปะพี่ล่า
มีการ์ดมีการ์ดด้วย
โอเค สวัสดีปีใหม่คุณจ๋าจากลุงกับป้าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขอบคุณนะคะ วันหลังไม่ต้องซื้อมาให้แล้วเกรงใจมากๆเลยค่ะอย่าลืมไปกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆคุณลุงคุณป้านะคะทุกคน นี่ค่ะของขวัญถึงมือแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณลุงคุณป้า วันหลังไม่ต้องซื้อมานะคะเกรงใจมากๆเลยแล้วก็ขอให้ลุงกับป้านะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะรวยอยู่แล้วรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ